สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เทคนิคการแต่งรูปบนมือถือด้วยแอป Lightroom นะครับ ก็สำหรับโทนวันนี้นะครับที่ผมเนี่ยนำมาฝากเนาะก็คือโทนคาเฟ่จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มต้นผมก็ไปปรับที่ขนาดของรูปภาพก็คือ สี่ต่อสาม นะครับ แล้วก็จัดให้ภาพเนี่ยตรงนะครับ โดยอ้างอิงจากเสาเห็นไหม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปปรับการรับแสงนะครับ ผมก็ปรับลดตามค่าที่เห็นนะครับ แต่ละรูปเนี่ยจะมีค่าแสงค่าต่างๆไม่เท่ากันนะครับ อาจจะต้องลองปรับดูนะครับในส่วนนี้เนาะ จากนั้นก็มาปรับโทน curve ครับผม โดยที่เราจะใช้ไอ้จุดนะครับ แตะเข้าไป หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ ปรับให้เป็นเหมือนแบบ curve นิดๆนะครับ ลองดูนะ เห็นไหม มี curve โค้งๆนิดๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมาพูดเรื่องโทน curve เนาะ หลังจากนั้นก็มาปรับเรื่องสีครับ โดยผมก็ลดไปที่สีฟ้าก็คือโทนเย็นนะครับ นิดๆนะครับ แล้วก็ลดความสดของรูปภาพลงอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปปรับวงกลมมหัศจรรย์นะครับ โดยที่ผมกดไปที่ Shadow ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตามค่าที่เห็นครับ โดยอยากให้ออกแนวโทนสีเหลืองๆหน่อยๆครับสำหรับรูปนี้เนาะ แล้วก็ไปปรับที่ Mid Tone นะครับ ก็ไปทางสีตรงข้ามนะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมทำสีส้มเนาะ แล้วก็ไปปรับไฮไลท์นะครับ ซึ่งไฮไลท์ก็คือส่วนที่สว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลากให้ดู เห็นไหม พื้นก็เปลี่ยน ด้านนอกที่เป็นเมฆก็เปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นแล้วก็ไปเมนูสีต่างๆนะครับ จะสังเกตว่าเห็นไหม ถ้าสีแดงสังเกตที่ปากนะครับ เห็นไหม ปากผมก็จะแบบขอให้เพิ่มสีแดงนิดนึงนะครับ จากนั้นผมก็มาที่สีส้มครับ สีส้มเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสีผิวครับ เห็นไหม ผมก็ปรับสีผิวให้ดูสว่างขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็มาปรับขอบมืดนะครับ ก็คือ Vignette นะครับ หลังจากนั้นผมก็มากดที่ Gradient แบบตรงนะครับ เพื่อที่อยากจะให้ขอบของรูปภาพเนี่ยมืดอีกนิดนึงครับผม เท่านี้เราก็ได้โทนคาเฟ่ที่ต้องการแล้วครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า